อะไรสิ่งไหน มันทำให้เราอะ เป็นเราอยู่ทุกวันนี้ แล้วทำไม เวลาที่เราอยากจะออกจาก comfort zone เออทำไมเราถึงไม่กล้า ทำเราทำไมเรายังมีความรู้สึกกลัวทำไมเรายังมีความรู้สึก ไม่ปลอดภัยหรือเราไม่มั่นใจในการที่ เราจะออกจากชีวิตหรือว่า ความรู้สึกเดิมๆของเราอะนึกออกปะ คือจริงๆเนี่ย เราอย่างที่พี่ปาเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นว่าเฮ้ยเราอะเกิดมาเนี่ย เราไม่ได้มีแค่ตัวตนหรือว่าร่างกายของเราอย่างเดียวนะ เรามีจิตใจของเราเนี่ย เออติดตัวมาด้วยนะคะ และจิตใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลย นะคะ จิตใจเนี่ย เป็นส่วนที่มันมันไม่สามารถที่จะจับต้องได้มันเป็นนามธรรมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของจินตนาการมันเป็นเรื่องของเอ่อความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ mindset ก่อนหน้านี้ที่พี่ปาจะมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะพี่ปาก็ อืม ก็ก็สนใจอะเอาเป็นว่าเพียงแค่สนใจแต่มันไม่เคยมาศึกษาอย่างจริงจังเรามาคิดถึงตอนที่เราแค่สนใจแล้วเราไม่จริงจังตอนนั้นในที่ผ่านมาหลายปีมากเลยพี่ปาก็เสียดายเวลานะเอาตรงๆเสียดายเวลาว่า ถ้าเราศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะ เออเราจะ เราจะมีเอ่อเรียกว่า เราจะมีประสบการณ์ เราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ มากกว่านี้ขึ้นเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าเราจะตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เร็วช้า แค่ไหนนะคะ นะคะ ขอให้เราตื่นรู้ ขอให้เราตื่นรู้ค่ะ คำว่าตื่นรู้คืออะไรคำว่าตื่นรู้หมายถึงว่า เราเริ่มเข้าใจเราเริ่มตกผลึกว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โลกภายนอกอย่างเดียวนะมันมีการ ใช้ชีวิตเกี่ยวกับโลกภายในด้วย และที่สำคัญเนี่ย การขับเคลื่อนชีวิตของเราที่จะไปเป้าไปถึงเป้าหมายหรือไปประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย โลกภายในมีส่วนสำคัญอย่างมากๆเลยนะ